การน้ำเท่านั้นเอง
ครับ
จัดการดีๆปุ๊บทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ใช้ไม่หมดเลย
ค่ะ
ขอให้บริหารจัดการดีๆเท่านั้นเอง
อืม
อ
เจริญพร
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์แนะนำว่าอาชีพเกษตรกรรมน่าจะเป็นอาชีพที่อยู่ได้ยั่งยืน
ืม เป็นหลัก ใช
แล้วก็เป็นห่ลักแล้วก็เป็นคนกลุ่มใหญ่ด้วยนะครับพระอาจารย์ครับแต่เมื่อเวลาพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจที่เราติดตามข่าวสารก็มีบางคำบางศัพท์เนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจอย่าง GDP เรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของไตรมาสพูดกันจังเลยครับอาจารย์แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอย่างชาวบ้านที่เป็นอาชีพเกษตรกรรมหรือว่าทำงานทั่วๆไปเขาจะเข้าใจไหมพระอาจารย์ตรงนี้ครับ
ก็คนไม่คุ้นอาจจะฟังแล้วรู้สึกแปลกๆหูบ้าง
แปลกๆหูไปบ้าง
เอ๊ะ GDP มันอะไรเอาตามภาษาผู้ที่ไม่ได้อยู่ในวงการเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
จากคนวงนอก ถือว่าคนวงนอก คุยกับคนวงนอกด้วยกัน บางทีเราอาจจะคุยถึงเข้าใจมากกว่าผู้เชี่ยวชาญ เพราะผู้เชี่ยวชาญท่านรู้เยอะไงพอรู้เยอะพูดก็จะละเอียดจนกระทั่งฟังแล้วมันอาจจะยากซะหน่อย
อืม ครับ อืม
อืม
ถ้าเอาที่อาตมาเข้าใจนะ ก็คือว่า GDP ก็ย่อมาจาก Gross Domestic Product
ค่ะ
คือปริมาณผลผลิตทั้งหมด ภายในพื้นที่ประเทศไทย
อื
อืม
ม
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทของคนไทย บริษัทต่างชาติมาลงทุนในไทยอะไรก็ตาม เรารวมหมดว่าในพื้นที่ประเทศไทยมีผลผลิตเนี่ยรวมแล้วเนี่ยทั้งปีเท่าไหร่
อืม
นั่นคือ GDP
อืม
ค่ะ
ถ้าเอา GDP ต่อหัวทั้งหมดได้เท่าไหร่ คนไทยมี 65 ล้านก็เอามาหาร
อื
อืม
ม
ออกมาก็จะได้ว่าต่อหัวได้เท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
ปกติจะดูว่าเศรษฐกิจโตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เขาก็ดูจาก GDP นี่แหละว่า GDP ปีนี้โตจากปีที่แล้วเท่าไหร่
อืม
จะวัดว่าประเทศไหนรวยประเทศไหนจนแค่ไหนก็ดูที่ GDP เขาเท่าไหร่กัน
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ของไทยก็ประมาณสัก 5,000 กว่าเหรียญ
ฮะ
สหรัฐต่อคนต่อปีเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มประเทศมีรายได้ระดับกลางค่อนข้างไปทางสูงหน่อยๆ
อ่า
อืม
สำหรับอีกคำหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็มีคำที่เขาใช้กันบ่อยๆนะคะว่า เป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจ
อืม
คำนี้ค่ะก็เลยอยากจะกราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะว่าคำนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีนัยยะอย่างไรบ้างคะเพราะว่าบางคนบอกว่าการที่เราเนี่ยไปใช้ของแบรนด์เนมมากๆเข้าหรือว่าเห่อตาม
อืม
ชาวต่างชาติในการใช้ของของเขาเนี่ยถือว่าเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
เจริญพร อันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ศัพท์ที่จะเรียกกันเนี่ยนะ แต่พูดได้ง่ายว่าตอนนี้การแข่งขันมันไร้พรมแดน
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตให้ดีในยุค 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
การทำธุรกิจของโลกนี่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างสูงมากนะ หลังจากเทคโนโลยีทาง IT เนี่ยมีการปฏิวัติทางด้านนี้ และมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว บริษัทหนึ่งบริษัทหนึ่งเนี่ย แม้ว่าเจ้าของบริษัทจะเป็นคนประเทศไหน จดทะเบียนที่ประเทศใดก็ตาม แต่ภาพความเป็นของประเทศนั้นเนี่ยมันจางกว่าสมัยก่อนไม่ได้หมดไปหรอกแต่มันจางลง
ครับ
เพราะว่าระโยงระยางมันคลุมไปทั้งโลก
ค่ะ
ผลประโยชน์ของเขาเองมันเกี่ยวโยงทั้งโลก
อืม
มันจึงกลายเป็นบริษัทข้ามชาติ
อืม ค่ะ
งั้นส่วนที่ว่าเราจะเป็นเมืองขึ้นเขาหรือเปล่าเลยหรือเปล่าเนี่ยก็อยู่ที่คุณภาพของคน
ครับ
มันพลิกในพริบตาเลยนะ ถ้าคุณภาพของคนดีมันฟึบขึ้นมาเลย ถ้าคุณภาพไม่ดีมันพร้อมที่จะทรุดลงไปเลย ยกตัวอย่างรัสเซีย ตอนเป็นอภิมหาอำนาจประจันกับอเมริกาค่าเงินรูเบิลก็แบบนึงนะแต่พอปรับระบบการบริหารปกครองประเทศปั๊บมีการแตกเป็น15ประเทศ
ค่ะ
ปรับระบบมันปั่นป่วนวุ่นวายมากเนี่ย รายได้คนรัสเซียลดไปเกือบจะเหลือ1 ใน 10เลยเนี่ย
อืม
อืม
พบว่าอยู่ในภาวะจนกระทันหัน
ครับ
นี่คือการต่อสู้ทางเศรษฐกิจถ้าเกิดว่าแพ้สงครามเศรษฐกิจเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยความเสียหายเนี่ยโอ้โหไม่เบาเลยนะ
ค่ะ อืม
ต่างชาติกรีธาทัพเข้ามา
อืม
เลือกช้อปปิ้งซื้อบริษัทไทยเดี๋ยวซื้อแบงค์นี้ ซื้อบริษัทโน้นบริษัทนี้เขาแต่เขาเป็นเจ้าของเขาถือหุ้นนี่ใช่ไหม
อืม
บริษัทอยู่เมืองไทยก็จริงแต่เขาเป็นเจ้าของไปซะแล้วอ่ะ
ค่ะ
งั้นจะทำธุรกิจอะไรต่อไปเขาก็เป็นเจ้าของเขาก็เอากำไรเป็นของเขาได้เนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่ ฝีมือ
ครับ
ในยุคนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วสำหรับมือสมัครเล่น
ค่ะ
อืม
ต้องเป็นยุคของมืออาชีพและทำเนี่ยอย่างดีอย่างรู้เท่าทันจึงจะได้อย่าว่าแต่อื่นไกลนะ
ครับ
แม้แต่อเมริกาเนี่ยที่ว่าเก่งๆเดินพลาดนิดเดียวเนี่ยประเทศมีสิทธิ์ทรุดทันทีเลยนะ
ค่ะ
อืม
บริหารพลาดนิดเดียวอเมริกามีสิทธิ์ทรุดลงไปเกิดค่าเงินดอลลาร์ตกไปครึ่งนึงเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
อือหื
อืม
อ
เหมือนอยู่ๆประเทศอเมริกาจนไปครึ่งเลยเนี่ย
ค่ะ
ผลสะเทือนจะไปทั้งโลก
ครับ
ยุโรปเจริญทั้งอังกฤษทั้งเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีฮอลแลนด์อะไรเยอะแยะดูแล้วเก่งๆงั้นเนี่ย พลาดนิดเดียวเนี่ยสหภาพยุโรปก็ไป
อืม
ตอนนี้เงินยูโรก็กำลังสั่นคลอนอยู่เพราะมีภาวะหนี้เสียเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในยุคนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยต้องตื่นตัวแล้วรู้เท่าทัน
ครับ
อืม
ถ้าย้อนมาดูว่าเอ๊ะแล้วพวกเราแต่ละคนต้องทำยังไงบ้างล่ะ
ค่ะ
หลักการพื้นฐานก่อนนะ ข้อที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้าบอกว่า สุขเกิดจากการไม่มีหนี้
อืม
อืม
พยายามหลีกเลี่ยงการมีหนี้ไว้ก็แล้วกันถ้าจำเป็นจะต้องมีหนี้จริงๆนะ ขอให้เป็นหนี้เพื่อการลงทุน แล้วสัดส่วนอย่ามากเกินไป
ครับ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงเด็ดขาดการไปรูดบัตรเครดิตแล้วก็เอาเงินมาใช้ซื้อข้าวซื้อของจับจ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเรามีปัญหาแน่นอนเศรษฐกิจโลกไม่ทันทรุดเราจะทรุดก่อน
อืม
แต่ถ้าเกิดเราไม่มีหนี้แล้วก็มีเงินเก็บอยู่ด้วยกระจายการลงทุนอยู่ในรูปแบบต่างๆเนี่ยอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะรับแรงสั่นสะเทือนไว้ได้
อืม
อืม
อยู่ง่ายกินง่ายประหยัดแล้วก็ รู้จักอดออมนี่นะแล้วทุ่มเททำงานหนักเนี่ยภาวะจะเป็นยังไงยังไงเราก็อยู่ได้ประเทศไทยอยู่ได้
ครับ อืม
อืม
ครับพระอาจารย์มีอีกคำถามหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยผมว่าหลายคนที่ทำงานบริษัทโดยเฉพาะบริษัทต่างชาติอาจจะเป็นห่วงถ้าเกิดเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆค่าครองชีพในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยดีมากนักเนี่ย ย้ายฐานการผลิตที่เขามักจะพูดกันว่าประเทศไทยอีกหน่อยเนี่ยบริษัทต่างชาติที่จะมาลงทุนแล้วก็จ้างแรงงานไทยจะย้ายไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านที่เศรษฐกิจเขาอาจจะค่าจ้างแรงงานเขาอาจจะถูกกว่าเราตรงนี้เนี่ยหลายคนเป็นห่วงครับอาจารย์มันจะเป็นข้อที่จริงตามนั้นไหมฮะพระอาจารย์ครับ
เจริญพรอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะในยุคที่ โลกาภิวัตน์เนี่ย
ครับ
การเคลื่อนย้ายทุนเป็นไปได้ง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะ จะเคลื่อนยังไง ถ้าเป็น ธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานเยอะ
ครับ
อย่างเช่นพวกสิ่งทอเนี่ย
อืม
ค่ะ
ถ้าพวกเราเองใครเคยผ่านแถวรังสิตแต่ก่อนจะมีห้าง
อืม
บริษัทเกี่ยวเรื่องทอผ้าเยอะไปหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่พอคนไทยเริ่มรวยขึ้นถึงจุดหนึ่งปั๊บเนี่ย ห้างเหล่านี้เลิกกิจการหมดเลยปล่อยรกร้าง
หมายถึงไม่มีแรงงานเหรอพระอาจารย์
เพราะ ค่าแรงคนไทยเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งว่า
อ๋อ
ผลิตแล้วเนี่ยต้นทุนมันสูงสู้ไม่ได้
อืม
เขาก็ต้องย้ายไปหาที่ที่ต้นทุนถูกกว่า
ครับ
เช่นไปตั้งโรงงานในกัมพูชา
อือฮึ
ค่ะ
ในพม่าเป็นต้นเพราะค่าแรงคนที่นั่นน้อยกว่าเมืองไทยเนี่ยเกือบ10 เท่าเนี่ย
อืม
อืม
บริษัทเหล่านี้ธุรกิจเหล่านี้ใช้แรงงานเยอะ ต้นทุนแรงงานเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่มากของเขานี่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เมื่อค่าแรงขึ้นเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องย้าย
อืม
แต่ถามว่าโอ้งี้ก็แย่สิงั้นเราต้องกดค่าแรงให้ต่ำ
อืม ครับ
เห็นมีข่าวจะขึ้นค่าแรงเป็นวันละ300ไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับครับ
บอกไม่ใช่ กลับตาลปัตรกันเลย ในแง่ขึ้นค่าแรงเนี่ยจริงๆแล้วโดยภาพรวมนะ กลับเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจไทยปัจจุบันนี้
ครับ
สาเหตุเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าค่าแรงขึ้นปุ๊บเนี่ย ธุรกิจสะเทือนแน่ช่วงแรก ทุกระดับสะเทือนหมดมากบ้างน้อยบ้าง แต่ผลที่ตามมาก็คือว่า จะเป็นแรงบีบให้ธุรกิจต้องมีการปรับตัว บางส่วนอาจจะมีการหายไปบ้างก็มีนะย้ายฐานการผลิตก็มีแต่บางส่วนเขาก็จะต้อง
ครับ
อัพการผลิตไปสู่ การผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้น
ค่ะ
คือถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่ใช้ ฝีมือน้อยๆเช่นรองเท้าสิ่งทอเนี่ยต้นทุนค่าแรงอาจจะเป็น 30% ของสินค้า
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต้นทุนค่าแรงอาจจะเหลือสัก 10%
อืม
อืม
ถ้าสินค้าไฮเทคขึ้นมาราคาแพงๆต้นทุนค่าแรงอาจจะแค่ 5%
อืม
เพราะฉะนั้นจะมีค่าแรงเพิ่มมาอีกจาก200เป็น300เพิ่มมาอีก 50% จริงๆต้นทุนการผลิตเขาอาจจะเพิ่มแค่ 2% 3% แล้วรัฐบาลไปลดค่าภาษีนิติบุคคลให้เขาบอกเขาโอเคเลยเขาไม่มีปัญหา
อืม ครับ
ค่ะ
ดังนั้นทุกธุรกิจจะต้องปรับตัวโดยยกระดับการผลิต และพัฒนาให้มีการประหยัดลดต้นทุนอย่างอื่นค่าแรงมันขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคนมีฝีมือขึ้นนะ
ครับ
ทำงานไม่เออระเหยลอยชายขยันขันแข็งมีฝีมือเนี่ยทำงานได้มาก
อืม
อืม
ประสิทธิภาพทางการผลิตสูงเนี่ยอย่างนี้ก็คุ้ม
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์อย่างนี้เนี่ยญี่ปุ่นเคยเจอมาแล้ว
ครับ
อืม
ของเกาหลีก็เคยเจอเมื่อประมาณปี 1990 ประมาณสัก20 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
รายได้พอๆกับไทยคันนี้ โอ้โหมีการเดินขบวนขึ้นค่าแรงกันใหญ่เลยทั้งประเทศขึ้นเป็นเท่าเลยนะ
อืม
อืม
ช่วงแรกๆบริษัทต่างๆก็เซกันพักหนึ่ง2 ปี 3 ปีแต่เสร็จแล้วปรากฏว่าบริษัททั้งซัมซุงทั้งฮุนไดเนี่ยก็ยกระดับการผลิต ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นผลคือเกาหลีรวยขึ้นกว่าเก่าอีกคน
อืม
อืม
ค่ะ
งานเขาเก่งกว่าเดิมเพราะเงินเดือนขึ้นก็ต้องเพิ่มความสามารถความทุ่มเทนี่ใช่ไหมถ้าหากว่าที่ไหนนะเอาเล่นง่ายคือ ให้เงินเดือนคนต่ำๆเอาไว้
ค่ะ
ค่าแรงถูกๆเอาไว้เราจะได้สู้เขาได้นะบริษัทต่างๆก็จะเออระเหยลอยชายรู้สึกว่าไม่ต้องไปเพิ่มประสิทธิภาพอะไรบ้างแค่นี้เราก็อยู่ได้
อืม
ค่ะ
อืม
คนเราแปลกพอสบายๆมันไม่ค่อยคิดจะปรับตัวเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ว่าไม่ปรับแล้วอยู่ไม่ได้จะเจ๊งนะ จะต้องขวนขวาย
ค่ะ
ดิ้นรน
โอ้โหปรับปรุงทุกอย่างดูนี่ตรงไหนสูญเสียโดยใช่เหตุไหมอะไรไหม
อืม
ผลคือทุกบริษัทเนี่ยแข็งแรงขึ้นหมดเลย
อืม
แล้วภาพรวมของประเทศแข็งแรงขึ้นเราแข็งขึ้นเก่งขึ้นแล้ว
อืม
ค่ะ
หลุดพ้นจากกับดักของประเทศรายได้ขนาดกลาง
อืม
อืม
มีศัพท์นี้นะเขาคำว่ากับดักของประเทศผู้มีรายได้ระดับกลาง คือเราลาประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ให้เงินเดือนคนถูกๆเอาไว้กดค่าแรงต่ำๆไว้แล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
ตอนช่วงกำลังโตเนี่ยโตเร็วปีละ 8% 10% แต่พอถึงจุดนี้ปั๊บโตปีนึง 3% 4% อยู่แถวๆนี้ไม่ไปไหนแล้ว ไม่สามารถ